สวัสดีครับพี่ เดี๋ยวลุงที่แก่งบางระจันครับผม ก็ฝากติดตามคลิปลุงไปเรื่อยๆนะฮะก็มีทั้งดีไม่ดีครับผม บางคลิปก็อาจจะถูกใจ บางคลิปก็ ไม่ถูกใจครับผมก็ผิดพลาดกราบขออภัยครับผม ฝากไว้ทุกคลิปครับผมกำลังใจฮะสู้ๆครับผม มาถึงขั้นนี้แล้วฮะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามให้กำลังใจทุกคนทุกท่านครับผม เอฟ ซี สปปลาวด้วยครับผม ขอบคุณมากครับผม ไปดูคลิปครับ บรรยากาศวันนี้ก็แก่งเช้าๆครับผม บรรยากาศให้ดูบรรยากาศชิวๆนะแก่งอาจารย์วันนี้อากาศก็ดีบริสุทธิ์ เสียงน้ำ ไทยร้อนจับใจนะ ให้ดูเห็ดครับผมเห็ดอะไรนะแปลกๆ เอฟ ซี มันขึ้นอยู่กับป่าขอนกับตอไม้แก่งนะ ลายสวยมากเลยนะ เอฟ ซี มันเรียกว่าดูเห็ดธรรมชาติที่สวยกันคลิปนี้ครับ เห็ดแปลกๆครับผม นี่ก็มีดอกให้เห็นนะ มีดอกหนึ่งนะ